ช่วงรู้ก่อนภัยจะถึงตัวนั่นเองค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องข้อควรระวังนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยของการติดตั้งการใช้งาน Solar Rooftop นั่นเองค่ะ อาจารย์คะอยากสอบถามมากๆเลยว่า อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะคะว่าเรื่องความปลอดภัยทุกท่านอาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องการติดตั้งและความปลอดภัยและข้อควรระวังต่างๆ อาจารย์อยากแนะนำตรงไหนบ้างไหมคะ
ก็ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผมแบ่งออกเป็น2ส่วน อันแรกก็คือทางความปลอดภัยทางกลนะครับอันที่2ก็คือความปลอดภัยทางไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ความปลอดภัยทางกลนะครับก็ผมก็จะแบ่งออกเป็นว่าเราจะติดยังไงนะครับให้มันมีความแข็งแรงนะโซล่าที่ติดบนหลังคานะแต่มันไม่แข็งแรงเฉพาะตัวแผงโซล่าอย่างเดียว
อืม ค่ะ
นะครับหลายๆคนเนี่ยไปติดตั้งแล้วเนี่ยครับเกิดอะไรไหมฮะ ต้องไปซ่อมหลังคาด้วย
อ๋อ
นะครับหลังคาเกิดน้ำรั่ว
อ๋อ
นะครับ คนที่ไม่มีความชำนาญนะครับไปยึดแผงโซล่ากับหลังคานะครับกับแผ่นกระเบื้องนะครับใช้งานไม่ถูกต้องใช้ตัวคลิปไม่ถูกต้องอันนี้ก็เกิดรั่ว
อื ม ค่ะ ทำให้หลังคาพังได้เลยนะคะเนี่ย
หลังคารั่ว หรือไม่ได้สำรวจโครงสร้างของตัวเองก่อน
ค่ะ
เพราะต้องยอมรับว่าสมัยก่อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะครับออกแบบโครงสร้างมาไม่ได้เตรียมหรอกครับที่จะเตรียมรับไอ้ตัวแผงโซล่าน้ำหนักของมันมันมีแค่ตัวแผงกระเบื้องนะครับหรือื
ใช่ค่ะ อ ม
นะครับเมทัลชีทเฉยๆ
อาใช่ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการใส่น้ำหนักของแผงโซล่า PV ไปเข้าไปเนี่ย มันเป็นการเพิ่มน้ำหนักให้กับโครงสร้าง
อื
นะครับทำให้โครงสร้างมันเกิดการแอนตัว
ม อ
นะครับนะแอนตัวแล้วก็เกิดน้ำรั่วนะครับหรือพังขึ้นมาได้
ืม อืม อา
นะครับมีเลยนะครับที่มี บางครั้งเนี่ยบ้านเราเนี่ยมีแรงลมในช่วงประมาณ เดือน4เดือน
ช่วงฝนเข้าพายุเข้าใช่ไหมคะอาจารย์
5 ช่วงฝนจะเข้าพายุจะเข้านะฮะอันนี้ก็เป็นน่ากลัวอีกอันหนึ่งนะครับเพราะติดโซล่าบนหลังคามันจะมีเขาเรียกว่ามีแกลบอยู่นะไอ้ตัวเนี้ยนะครับลมมันพัดเข้าไปในใต้ตัวโซล่าเนี่ยเหมือนเครื่องบินเลยฮะนะพัดเข้าไปมันก็เกิดแรงยกตัวขึ้นไป
ค่ะอาจารย์ อามันก็จะสั่น
นะเครื่องบินมันบินได้เนี่ยเพราะว่าเกิดลมใต้ท้องนี่ครับตรงเนี้ยนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะมีผล
อ
นะครับนะ
ืม
หลังคาเปิดทั้งหลังคาเลยทั้งตัวโซล่าทั้งหลังคาเปิดหมดเลย
พังหมดเลยทีนี้
ในช่วงพายุซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับในด้านโครงสร้างตรงนี้ต้องขอแนะนำนะครับคนที่จะติดนะครับสำรวจบ้านตัวเองก่อน
อืม
นี่
ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ
นะครับยิ่งเป็นโรงงานหรืออะไรพวกนี้ต้องปรึกษานะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยในมาตรฐานก็บอกต้องใช้วิศวกรโยธาช่วยดูเพราะงานโครงสร้างเนี่ยวิศวกรไฟฟ้าเนี่ยดูไม่ได้หรอกนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์
นะไม่รู้เรื่องนะครับจริงๆก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของงานโยธางานของคนนะครับ
อืมแต่ว่าเราปรึกษาคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญดีกว่า
ใช่ครับต้องตรวจสอบแล้วก็ดูตรงนี้
ไม่ติดเองดีกว่านะคะทุกท่าน
นะครับ ครับ อันที่สองก็คือเรื่องความปลอดภัยทางด้านไฟฟ้า
ใช่ค่ะความปลอดภัย
อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดเลย นะครับเขาบอกว่า โซล่าเนี่ยนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้มากที่สุด
อืม
นะครับที่น่ากลัวที่สุดเกิดไฟไหม้เกิดมาแล้วนะครับไม่ว่าจะที่ประเทศที่เจริญแล้วนะครับประเทศอังกฤษสหรัฐอเมริกา
ค่ะอาจารย์
นะครับหรือแม้แต่ ใกล้ๆบ้านเราประเทศจีน
ค่ะ
ของเราเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ยินแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีมาแล้ว
อืมในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะอาจารย์
นะฮะ ประเทศไทยเริ่มมีแล้วนะฮะ เหตุการณ์สดๆร้อนๆนะครับก็คือเมื่อต้นเดือนมกราที่ผ่านมาปีนี้นะ
ค่ะ ปีนี้
67นะครับนะฮะ เกิดที่ วัชรพล
อุ๊ยใกล้ๆเราเลยนะคะ
นะครับ ตรงนี้นะครับ เกิดเพลิงไหม้และมีผู้เสียชีวิตในนั้นด้วย
อา
ซึ่งนะฮะตรงนี้เป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดและน่าเสียใจมากที่สุดคนที่ติดตั้งเนี่ยมีกำลังซื้อพอนะครับ มีกำลังซื้อพอนะครับมีความสามารถในการจ่ายเยอะแต่ไม่รู้ว่านะครับสิ่งที่เขาติดตั้งลงไปเนี่ยนะมันมีความเสี่ยง
อื
นะครับอาจจะใช้นะทีมงานหรือคนที่ติดตั้งนะครับที่ไม่มีความเชี่ยวชาญพอ
ม ไม่มีความเชี่ยวชาญ อื
นะครับ
ม
หรือประหยัดเกินไป
อา
มันมีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่จะต้องป้องกันมัน
อืม
มันเกิดได้เราก็ป้องกันมันได้
ค่ะอาจารย์
นะครับสาเหตุหลักของการเกิดเพลิงไหม้นะครับเขาบอกว่ามันเกิดจาก นะครับ3สาเหตุนะครับของโซลาร์พาวเวอร์
อืมมีสาเหตุอะไรบ้างคะอาจารย์
PV นะครับ3เหตุหลัก ที่สำคัญก็คือตัว DC connector
อ
นะไอ้ DC connector เนี่ยไอ้อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เราเห็นเนี่ยฮะถ้ามันไม่ได้คุณภาพนะฮะถ้ามันใช้ไม่งานไม่ถูกต้อง
ืม ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
เกิดข้อบกพร่อง
โอกาสจะเกิดเพลิงไหม้นะครับ
ได้
การใช้สายไฟ นะครับที่ไม่ได้คุณภาพ
อืมอันนี้สำคัญมาก
อันนี้สำคัญมากเลยนะสายไฟมันก็ต้องตามมาตรฐาน
ๆใช่ค่ะ
นะครับเพราะโซล่าข้างบนเนี่ยนะต้องยอมรับว่ามันจะเหมือนกับไอ้สายไฟที่ใช้อยู่ข้างล่างนี้มันไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันจะต้องโดนสภาวะด้านนอกด้วย
นะฮะ มันโดนแดดโดนฝนนะมีแสง UV มีอะไรเต็มไปหมด
ใช่แล้วค่ะ
นะ ตรงนั้นน่ะ มันไม่เหมือนกันนะครับการเราเอาใช้สายแรงต่ำทั่วๆไปบางคนบอกโอ้ยฉันมีสายแรงต่ำเยอะแยะเลยเอาไปใช้
เรียกว่าต้องมีคุณภาพมากกว่าที่เราใช้ปัจจุบันด้วยซ้ำค่ะ
ใช่ ใช่ครับ นะฮะแล้วก็แม้แต่ไอตัว junction box ที่มันอยู่ข้างหลังแผ่น PV นะครับก็เป็นสาเหตุหลักเหมือนกันในการที่จะเกิดเพลิงไหม้ได้
ที่ทำให้ไฟไหม้ อ
นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องให้ความระวัง
ื ม
นะครับผมมีอีกเคสหนึ่งนะครับในปี 2565 มันเกิดขึ้นที่
อืม
หมู่บ้าน นะในซอยนิมิตใหม่นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเกิดเพลิงไหม้นะครับแต่มันไม่ใช่เพลิงไหม้จากโซล่า นะเพลิงไหม้จากเหตุการณ์อย่างอื่น
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปทำการดับเพลิง นะครับเขามีการตรวจสอบเรียบร้อยเลยนะโอเคมีการตัดไฟจากไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับแล้วเข้าไปเอาดับเพลิงฉีดน้ำเข้าไป
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ปรากฏว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ
เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงถูกไฟดูด
อ้าว
เป็นการตั้งคำถามเลยว่า
ทำไม
ทำไมตัดไฟแล้ว
ถึงมี
ถึงเกิดไฟดูดได้
ไฟดูด
เนี่ยตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราไปเข้าใจว่ามีไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยตัดแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่มีไฟแล้ว
อาจริงๆมีไฟอยู่เหรอคะอาจารย์
มันไม่ใช่ ตราบใดที่บนหลังคาของเราเนี่ยนะครับมันยังมีแสงอาทิตย์อยู่
มีโซลาร์เซลล์
นะครับมันมีแสงอาทิตย์อยู่
อ๋อ
นะครับตัวแผ่น PV ที่อยู่บนหลังคาเนี่ยมันจะผลิตกระแสไฟฟ้าตลอดเวลา แล้วกระแสไฟฟ้าตัวนี้เป็นกระแสไฟฟ้าที่ สูงกว่านะครับที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเราใช้อยู่เนี่ยนะครับ220 โวลต์นะครับเนี่ยไอ้อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ อย่างน้อย400 โวลต์ถ้าเป็นโรงงานเนี่ย800 โวลต์ถึง 1,000 โวลต์ DC
แรงกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสถูกไฟดูด
เยอะกว่า
สูงมากนะครับ แล้วก็แผง PV ของเราเนี่ยปกตินะครับที่เราใช้งานอยู่เราจะต้องขึ้นไปทำความสะอาดมัน
ค่ะอาจารย์ อ
ถูกไหืมครับนะฮะเพราะว่าอะไรบ้านเราเมืองฝุ่นเราเห็นอยู่แล้วรถยนต์ของเราเนี่ยนะครับเห็นไหมใช้ไปแค่2
ม อาใช่
สัปดาห์ถูกไหมฮะโอ้เขียนตัวหนังสือได้เลยถูกไหมครับ
ต้องไปล้างแล้วค่ะอาจารย์ ใช้ฝุ่นเยอะมากค่ะช่วงนี้ใช่ค่ะ
ถูกไหม การที่เรามันมีฝุ่นเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้านี่มันลดลง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปล้าง
ค่ะอาจารย์
นะครับถ้าเป็นโรงงานหรือเป็นอะไรโอเคก็ว่าจ้างมืออาชีพมาล้างได้นะ
แต่ถ้าเป็นบ้านเราเอง
บ้านเราจะทำยังไง นะครับหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมครับจะต้องถูกคนที่เอาไปใช้เนี่ยเอาไปล้างเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มันเสี่ยงกับชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะก็ ต้องเลือก
การที่จะฉีดน้ำหรือบนแสไฟฟ้าสูงๆเนี่ยนะฮะ เสี่ยงกับชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามันป้องกันได้ไหมป้องกันได้ แต่หลายๆอย่างที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงถูกไฟฟ้าดูดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดจากนะครับการติดตั้งที่มันไม่ถูกต้องการติดตั้งที่ประหยัดเกินไป
เขาขาดความรู้ อืม
การติดตั้งที่ไม่ยอมทำตามมาตรฐาน
อืมหรือง่ายๆเขาอาจจะไม่มีความรู้ด้วยไหมคะอาจารย์
นะครับสิ่งเหล่านี้ แหละครับที่เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีความเข้าใจนะครับและคำนึงถึงเลยว่าเวลาที่เราจะติดตั้งโซล่าเนี่ยครับอย่าไปคิดถึงเรื่องประหยัดอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะมันถึงชีวิตเราเลยค่ะทุ่กท่าน
นะครับ ใช ต้องคิดถึงว่าทำไมเวลาเราเสียตังค์นะ ประกันชีวิตเราก็เสียเราก็จ่ายได้แต่สิ่งเหล่านี้ทำไมเราจ่ายไม่ได้กับเงินที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
นะครับ
ค่ะแล้วก็เรียกได้ว่า save ชีวิตเราแล้วก็ save คนที่ชีวิตคนที่เรารักได้อีกด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็เวลาจะติดตั้งก็อยากแนะนำทุกท่านเหมือนเดิมว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถนะคะอย่าเห็นแก่ของถูกค่ะทุกท่านเพราะว่าภัยอันตรายอาจจะตามมาได้นั่นเองค่ะ